ไม่มีทุกคนชอบเล่นโทรศัพท์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเล่นโทรศัพท์ตอนท้ายชั่วโมงก่อนที่เราจะไปเรียนวิชาต่อไปดีไหม ดี เออ แต่ว่ามีเงื่อนไขนะคะ คือนักเรียนจะต้องตั้งใจเรียนและทำงานที่ครูให้ ให้ส่งให้ทันตามกำหนดเวลาด้วย เออ ถ้าใครส่งเสร็จเร็วเวลาก็จะเหลือเยอะสามารถเล่นก่อนได้เลยนะคะ อ้าว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ที่นักเรียนจะได้เล่นโทรศัพท์ เดี๋ยวครูจะเข้าเรื่องเลยเนาะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดู ผลการแข่งขันกอล์ฟ นักเรียนรู้จักกีฬากอล์ฟไหมคะ รู้ กอล์ฟเป็นยังไงคะ กอล์ฟเป็นยังไง เป็นลูก อ๋อ เป็นลูก แล้วเขาเล่นยังไงกันนักเรียน นักเรียนคิดว่า
ไม้ตี
เอาไม้ตี ตีไปไหน อ๋อ ตีลงหลุม โอเค นักเรียนดูอันนี้เป็นผลการแข่งขันกอล์ฟปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีนักกอล์ฟทั้งหมด สอง สี่ หก แปด คน นักเรียนคิดว่าคนไหนเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ อาจจะมีซียูลิน คะแนนได้ลบห้าคะแนน แล้วก็คาโรดาซิการดาได้ลบสี่คะแนน แคโรไลน์วัสันได้ลบสองคะแนน แล้วก็ เอ็ม เจ เฮอร์ ลบหนึ่ง ไลแอนโอทูได้ E คะแนนเป็น E ฮารุโมมุระ คะแนนก็เป็น E เหมือนกัน แล้วก็เชลล่าชอยได้บวกสาม ธรณีชุติชัยได้บวกเจ็ด นักเรียนคิดว่าใครเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ ใครเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้นักเรียนว่า ธรณี ใครต่างจากเพื่อนไหม มีใครคิดว่าคนอื่นไหม นี่นักเรียนคะแนน คะแนนจะไม่เหมือนกันเลย มีทั้งลบ มีทั้งบวก แถมมีตัวภาษาอังกฤษอีก อ่ะ มีคนตอบคนเดียว มีใครจะตอบอีกบ้าง เอาถามว่า ใครไม่มีคำตอบอยู่ในใจ บางคนได้คำตอบแต่ว่าไม่กล้าพูด กลัว อ่ะ ตอนนี้ทุกคนมีคำตอบ ครูให้ตอบทีละกลุ่มดีกว่านะ กลุ่มสอง นักเรียนคิดว่าใครชนะ ธรณี ไหนใครคิดว่าไม่ใช่ธรณี ทุกคนไม่มีเงียบ แต่บางคนอ่ะอาจจะไม่กล้ายกมือเนาะ เดี๋ยวแต่ครูยังจะไม่เฉลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรู้ตอนท้ายชั่วโมงว่าใครเป็นผู้ชนะเนาะ ทีนี้